การพัฒนาการศึกษาเพื่อเตรียมความพร้อมเด็กไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นโจทย์ใหญ่ของวงการการศึกษานะคะ กระทรวงศึกษาธิการจะเดินหน้าเรื่องนี้อย่างไร วันนี้ฟังคำตอบกันจากทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะ เรียนดีมีความสุขเนี่ยค่ะ ในส่วนของรัฐมนตรีช่วยเนี่ยท่านจะขับเคลื่อนแนวทางนี้ยังไงต่อไปบ้างคะ
คำว่าเรียนดีแน่นอนครับเรียนดีอย่างเดียวไม่ได้ ต้อง ดีทางด้านวิชาการแล้วก็มีจิตใจที่ดีด้วยนะครับหลักสูตรที่เราเองคำนึงในทั้งด้านวิชาการ และก็ด้านของจิตใจโคชชิ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นครูแนะแนวนะครับเราจะเน้นเรื่องนี้เพื่อเป็นที่พึ่งที่ปรึกษา ของเด็กนักเรียนไม่ใช่จะแนะแนวเฉพาะด้านวิชาการนะครับว่าเรียนจบแล้วเราต้องจะต้องไปเรียนต่อที่ไหนแต่ต้องแนะแนวการใช้ชีวิต เรื่องของสภาพจิตใจ ที่ ที่น้องๆนักเรียนมีปัญหา เพราะงั้นการอบรมการสร้างครูแนะแนวให้ครอบคลุมและทั่วถึงเป็นนโยบายที่สำคัญนโยอีกนโยบายหนึ่ง ของทาง ท่านรัฐมนตรีว่าการและกระทรวงศึกษาธิการในยุคนี้นะครับ อีกประเด็นหนึ่งการสร้างโรงเรียนที่ปลอดภัย โรงเรียนนั้นไม่ใช่เพียงแค่ปลอดภัยเฉพาะภัยสังคม หรือภัยมนุษย์ต้องรวมถึงภัยธรรมชาติและทุกๆอย่าง การสร้างโรงเรียนที่ปลอดภัยทุกๆโรงเรียนก็จะเป็นสิ่งที่กระทรวงศึกษาธิการนั้นคำนึงที่จะต้องให้เกิดขึ้น
สำหรับนักเรียนที่จะเข้าสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยท่านมองว่าทักษะสำคัญที่สพฐ กระทรวงจะสนับสนุนเด็กแล้วก็สร้างทักษะให้กับเด็กนี่หลักๆแล้วอยากจะผลักดันเรื่องอะไรบ้างคะค่ะ
Active Learning ที่พูดกันเนี่ยสิ่งที่จำเป็นครับ
ค่ะ
การไม่ใช่ว่าทุกวันนี้ต้องยอมรับว่า หลักสูตรเราจำนวนมาก
อืม
เด็กจะต้องท่องจำ
ค่ะ
แต่กระบวนการคิดเราต้องสร้างให้ได้ฮะต้องให้เกิด ในการทำ Active Learning ให้เกิดนวัตกรรมเด็กๆทุกคนสมควรที่จะต้องมีกระบวนการคิดที่เปลี่ยนไปวันนี้เพียงแค่ว่า เราสอนเนี่ยแน่นอนสอน เด็กจำแล้วไปทำข้อสอบเพื่อให้ได้คะแนน
ค่ะ อา
แต่คำตอบ เรามีอยู่ปลายทาง ให้จำตรงนี้เพื่อจะไปตอบตรงนี้แต่กระบวนการคิดที่ มีโจทย์และผ่านกระบวนการคิดเพื่อให้ได้คำตอบ เราอาจจะต้องเติมเข้าไปนะครับอันนั้นเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ
ค่ะ เป้าหมายในภาพใหญ่เนี่ยค่ะในฐานะที่ท่านเป็นรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาในยุคนี้เนี่ยนะคะท่านมองเห็นเป้าหมายสิ่งที่เป็นความคาดหวังของท่านที่จะเปลี่ยนแปลงจะขับเคลื่อนระบบการศึกษาไทยในยุคสมัยของท่านยังไงบ้างคะ
เป้าหมายก็อยากทำให้นโยบายที่ที่เราตั้งไว้ทั้งหมดเป็นจริง ให้ปรากฏให้ได้
ค่ะ
แล้วก็พลิกโฉมการศึกษาให้ได้
อืม
นะครับโดยเฉพาะ
ค่ะ
เรื่อง นวัตกรรมโดยเฉพาะเรื่องการวิธีการคิดของเด็กครูแนะแนวที่ที่จำเป็นจะต้องมีนะครับ สิ่งเหล่านี้จะต้องทำให้เกิดนะครับให้เพียงพอแล้วก็ครอบคลุมครับ ขวัญและกำลังใจของคุณครูผู้สอนก็ต้องคำนึงและนึกถึงตลอด
ดังนั้นนี่ก็คือโจทย์ใหญ่เลยนะคะ เรื่องของการสร้างขวัญกำลังใจให้กับบุคลากรการศึกษา เพื่อจะไปพัฒนาให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนดีมีความสุขนะคะ ก็เดี๋ยวคงจะได้ติดตามการขับเคลื่อนงานของท่านต่อไปนะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
และนี่คือแนวทางในการเดินหน้าพลิกโฉมการศึกษาไทยของกระทรวงศึกษาธิการนะคะ วันนี้ดิฉันและทีมงานสธสามร้อยหกสิบองศาลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ